คราวนี้ไมกี้มาร่วมงานแพรพัตตาบรมราชินีนาถเป็นไงบ้างความรู้สึกเรา
ครับผม ดีใจครับผมแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยครับ
แล้วด้วยความที่เราเป็นคนรุ่นใหม่อ่ะพอเรามาแบบงานแบบ feel อย่างเงี้ยเป็นมันเป็นยังไงบ้าง
คือก็เปิดโลกนะครับตอนแรกอะความคิดของผมเวลาเราพูดถึงผ้าไทยอะ รูปในหัวเรามันจะเป็นคนละอย่างกับก่อนที่จะมาเห็นในงานนี้ผมอาจจะ ก่อนหน้าเนี้ยผมคิดว่าผ้าไทยมันคือแบบ ต้องออกมาทรงข้าราชการแน่เลยต้องออกมาแบบพิธีงานแต่งไปเลยแต่ว่าจริงๆไม่ใช่ครับผ้าไทยในยุคสมัยนี้เขามีการแบบ เขามีแฟชั่นมากอะอย่างวันนี้ผมก็ใส่ผ้าไทยแล้วก็อาจารย์ไก่ที่เขาทำผ้าผืนนี้มาครับผม เขาทำให้ป้าแจ๋ว ในละครเรื่องคุณพี่เจ้าขาด้วยอันนี้คือเสื้อที่พี่พลเคยใส่มาก่อน
เราก็ดีใจเนาะแบบเราก็ได้ใส่ตัวเดียวกับเขาด้วยอันนี้ตัวเดียวกันเลย
ดีใจครับผม ดีใจตื่นเต้น ตัวเดียวกันครับ
อืม
ไม่รู้ตัวเดียวกันจริงไหมนะครับแต่เขาบอกว่าเป็นตัวเดียวกันในพิธีแต่ง
อ
ในงานเป็นไงบ้างคะ
ืม
มี special พิเศษอะไรมากในงานนี้
คือในแต่ละบูธจะมีกิมมิคเป็นของตัวเองครับผมมีเวิร์กช็อปกิจกรรมอะไรเต็มไปหมดเลยแล้วก็ไม่ได้มีแค่ผ้าไทยด้วยยังมีผ้าพื้นเมืองผ้าล้านนาแล้วก็มี แบบ accessory ปีกแมงทับคือในงานนี้แบบมีครบจริงๆครับผม
มีตัวไหนที่เราเล็งแล้ว
ที่
เออเล็งไว้อะไรเงี้ย
แบบอยากได้อะไรเงี้ยหรือบางอย่าง
มีครับจริงๆก็ใกล้วันแม่แล้วด้วย
อ่า
ก็อยากจะ หาของขวัญไปให้แม่สักนิดนึงครับ
แสดงว่าคุณแม่เราก็ชื่นชอบ
คุณแม่ชอบมากครับคุณแม่เป็นคนที่คลั่งไคล้ผ้าไทยมากๆคือ
อืม
ในตู้เสื้อผ้าแม่ผมอะจะมีชุดหนึ่งที่เขาจะเก็บอย่างดีเป็นชุดไทยที่เขาใส่ในงานแต่งของเขาเขาชอบมากๆแล้วเขาก็มีความฝันว่าเขาอยากจะตัดชุดไทยเพิ่ม
เราก็อยากตอบสนองคุณแม่เนาะ
ใช่ก็ใกล้วันแม่แล้วครับ
สุดท้ายนี้ฝากงานหน่อยค่ะ
ฝากงานนี้หน่อย
ก็ฝากงานแพรพัตตาบรมราชินีนาถนี้ด้วยนะครับผมวันที่8ถึงวันที่12ที่พาร์คพารากอนครับก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนมาช่วยกันอนุรักษ์ผ้าไทยกันเยอะๆนะครับมากันเยอะๆนะครับ
โอเค อ่ะขอเข้าเรื่องเลย ไมกี้ก่อนหน้านี้ที่เราประกาศโพสต์ลงไอจีว่าเราหมดสัญญากับผู้จัดการ
ครับผม ใช่ครับ
มันยังไงไหนเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรหรอกครับผมก็เป็นการหมดสัญญากันตามปกติครับ
อ๋อ
ก็ มีการตกลงกันแล้วระหว่าง ทีมงานของพี่ปิ๊กแล้วก็ตัวผมเองว่า จะไม่ได้ต่อสัญญา
ก็คือก่อนหน้านั้นคือเราก็มีการพูดคุยกันมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม ใช่
สาเหตุสาเหตุทำไมเราถึงไม่ต่อสัญญา
เออ
คือเรื่องสาเหตุหรือเรื่องอะไรผมก็ขออนุญาตไม่ลง detail แล้วกันนะครับแต่ว่าจริงๆก็เหมือน เอาเป็นว่าแนวทางมัน ปลายทางเราอาจจะเป็นปลายทางไม่ใช่ที่เดียวกัน ต้องบอกอย่างนี้แล้วกัน แต่ว่าผมกับพี่ปิ๊กเองอ่ะก็ยังทำงานด้วยกันได้ยังแบบไม่ได้มีปัญหากันหลายๆคนอาจจะคิดว่าผมมีปัญหากับผู้จัดการหรือเปล่าเลยออกมาจากสัญญาจริงๆไม่ใช่เลยเป็นแค่มุมมองที่ต่างกันเฉยๆแล้วกัน
อืม
เรียกว่าตัดสินใจยากไหมคะกว่าจะแบบไม่ต่อสัญญาเพราะอย่างที่บอกว่าอยู่ด้วยกันมานานเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
อ๋อใช่ก็ไม่ คือเรามีการพูดคุยกันมาเยอะมากแล้วก็ ทั้ง ผมเองทั้งพี่ปิ๊กเองทั้งทีมงานพี่ปิ๊กเองหรือ แม้แต่จะแบบอย่างคุณแม่หรือพี่ๆหลายๆคนเขาก็ คือ คุยกันมาสักพักหนึ่งเลยครับคือไม่ได้ว่าตัดสินใจแบบปุ๊บปั๊บหมดสัญญาแล้วไม่ต่อสัญญา คือมีการตกลงกันแล้วถ้าถามว่าตัดสินใจยากไหมก็ มันมีการตัดสินใจมา
นานแล้ว
เรื่อยใช่ครับนานแล้ว
แล้วเสียดายไหมเราแบบรู้สึกเศร้าเหมือนกันไหมเพราะเราก็ผูกพันเนาะ
อ๋อ คือ ไม่ได้รู้สึกเศร้านะครับผมก็รู้สึกปกติครับผมเพราะว่ามันไม่ได้มีปัญหากันอย่างที่บอกมันก็เลยไม่มีจุดที่จะทำให้เรารู้สึกเศร้าต่อกัน ผมยังทำงานกับพี่ปิ๊กได้อย่างสัญญาตัวก่อนๆที่ผูกพันมาจากพี่ปิ๊กเงี้ยผมก็ยังทำงานร่วมกับเขาได้อยู่ ใช่
ก็แสดงว่าตอนนี้ก็ยังมีเจอกันบ้าง
เจอกันตามปกติเลย
เอออย่างไอตัวไหนงานที่เราต้องเจอก็เจอ
ใช่ ใช่ครับสัญญาไหนที่เป็นของเขาหรือว่าเราเคยทำงานร่วมกันกับเขาแล้วยังดำเนินมาต่อก่อนที่จะหมดสัญญาผมก็ยังทำงานกับเขาได้ตามปกติ
พี่ปียังให้คำแนะนำเราเยอะไหม
ใช่พี่ปิ๊กคือ เอาจริงๆอยากจะขอบคุณพี่ปิ๊กมากๆครับผมสำหรับ5ปีที่ผ่านมาก็คือผมอะได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากพี่ปิ๊กเยอะมากๆแล้วก็ พี่ปิ๊กเป็นคนที่พาผมเข้าวงการจริงๆก็ต้องขอบคุณพี่ปิ๊กตรงนี้มากๆ
เรียกว่ามันยากขึ้นไหมกับการดูแลตัวเองเพราะว่าไม่มีผู้จัดการ
ก็คือ เออตอนนี้
ถามว่ายากไหม ก็มีความยากครับผมเชื่อว่าทุกๆอย่างมีความยากอยู่ ในทุกๆเรื่อง
แล้วเราเริ่มลองแบบว่ารับเองงานนี้เราก็รับเองเริ่มลอง
ใช่ครับอย่างงานนี้เป็นงานแรกของบริษัทผมที่รับ
เป็นไงบ้างครั้งแรกเลยที่เริ่มทำเอง
ตื่นเต้นนะครับ ก็รู้สึกแต่ว่า รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้รับงานนี้เป็นงานแรกของบริษัทใหม่
มันต้องคิดมากขึ้นไหมคะในการจะรับงานด้วยความที่แบบว่าเราออกมารับเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็ใช่ครับ คิดเยอะขึ้นครับ ก็ตอนนี้ก็ยัง ทดลองครับ ทดลองหลายๆอย่างแล้วก็อยู่ในช่วงของการเริ่มต้นใหม่ ก็เป็นอะไรที่ยากแล้วก็ท้าทายมากๆ
มันมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะเพราะบางคนเงี้ยออกมาทำก็อาจจะแบบติดขัดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะด้วยความโชคดีตอนนี้อาจจะยังไม่ได้เจออุปสรรคมากครับ ก็แต่อนาคตก็ไม่แน่ผมก็จะลองต่อไป
ตอนนี้ออกมาเราอยากทำอะไรบ้างพอแบบมันเป็นแบบผู้จัดการตัวเองแล้ว
อ่ะ
<laughs> ไม่ได้อยากทำอะไรเป็นพิเศษนะครับ คือจริงๆตัวผมเองผมเป็นคนที่ชอบลองอะไรใหม่ๆอยู่แล้ว
อ่า
แต่สุดท้ายแล้วอ่ะเป้าหมายในชีวิตของผมอ่ะผมก็ยังอยากจะเป็นนักแสดงต่อไป ก็ยังอยากเป็นนักแสดงอยู่
พอมาดูแลตัวเองแล้วเห็นล่าสุดก็เสิร์ฟคอนเทนต์รัวๆเลยเป็นตัวเองเลยเป็นไงบ้างคะคอนเทนต์แบบแฟนๆก็ชื่นชอบมาก
ก็อยากจะให้ติดตามชมต่อไปครับ
อืม
เออ
ผมก็ยังเป็นผมเนี่ยแหละครับไมกี้ก็ยังเป็นไมกี้คนเดิมครับ
หลายคนรอแบบว่ามันมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าที่เราแบบเสิร์ฟคอนเทนต์แบบนั้น
ผมเป็นคนที่เต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์อยู่แล้วครับ
เออ
อ่า
ก็ฝากติดตามได้ครับ
นอกจากแฟนคลับจะโฟกัสเราแล้วแฟนคลับก็ยังโฟกัสเพื่อนเรา เพื่อนเราที่เป็นฝรั่งสายฝออ่ะเออ
คนไหนล่ะครับ
วันไหน เปิดในไอจีเราที่เราเสิร์ฟคู่กับฝรั่งอ่ะ ผู้ชายอะค่ะ อ่า
อ๋อ เฮนรี่ป่ะครับ
ใช่ แฟนๆเขาก็แบบเออชมว่าเออไม่ได้โฟกัสไมกี้แล้วโฟกัสเพื่อนไมกี้แทนอะไรอย่างเงี้ย
เฮนรี่มูดี้เหรอ
อ่า
อันนั้นผมก็มีโอกาสได้ไปเจอเขาเขามาคอนเสิร์ตที่ไทยครับ แล้วก็ทางโซนี่เขาเชิญผมไปก็ เป็นเกียรติมากๆแล้วก็ได้ถ่ายคอนเทนต์อะไรกันสนุกสนานเฮฮาครับ
อ่าเป็นไงคะเขาแบบน่ารักสดใสขนาดไหนคะ
<laughs> ก็แบบดีใจที่ได้เจอเขาแล้วก็น่าจะเป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับที่ได้เจอศิลปินจากต่างประเทศมาไทย ก็มีการพูดคุยกัน กรุบกริบกรุบกริบสนุกดีครับ
เขามีความ friendly ขนาดไหนคะไมกี้
friendly มากครับ
อ่า
เขามีความเป็นมืออาชีพแล้ว friendly แต่ว่าเราอ่ะอยู่กันคนละสายงานอ่ะก็มีโอกาสได้คุยกันเยอะอยู่เหมือนกันเขาเป็นนักร้องส่วนเราเป็นนักแสดงเขาก็จะมีมุมติสต์ของเขา
อ่า
เราก็จะมีมุมติสต์ของเรา
อ่าตอนที่ไปชวนเขาทำคอนเทนต์เนี้ยเราแบบเราพูดยังไงเขาถึงใจอ่อนอะไรเงี้ย
ผมโดนเชิญไปครับ
อ่า
ก็ร่วมกันครับผม create คอนเทนต์ร่วมกันจริงๆอ่ะคอนเทนต์นั้นก็ ผมคิดก่อน แล้วก็ไปพูดกับเขาว่า you ลองทำแบบนี้ดูไหมเขาก็แบบเอ้ยได้สิเขาก็เปิดกว้างมาก
แบบนี้จะมีคอนเทนต์เสิร์ฟอีกไหมคะ
เออ
กับแบบว่าศิลปินระดับแบบนั้น
<laughs> ต้องรอติดตามนะครับ
แล้วแบบนี้พอเราไปจิ้นกันอย่างนี้แล้วคู่ที่เราเคยจิ้นล่ะอย่างยดาล่าสุดเขาก็บอกว่าเขายังอยากร่วมงานเขายังคิดถึงเราเนี่ย
คิดถึงเหมือนกันครับผมเห็นพี่ยาเขาไปในแบบสายงานของเขาแล้วก็เติบโตแบบผมเห็นพี่ยาคือจริงๆอ่ะจะพูดว่าเติบโตก็ไม่ได้เพราะพี่ยาเขาก็
เออ เขาโต
โตกว่าผมเยอะมากแล้วตั้งแต่ที่เล่นละครฉัตรเกล้าด้วยกัน คือดีใจครับผมได้เห็นพี่ยาเขามีผลงานหลายๆอย่างก็ได้ทำงานหลากหลายมากๆครับผม
แล้วมีโอกาสที่เราจะได้กลับมาเจอกันอีกไหมอ่ะงานเป็นคู่กันอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิครับ
เออ
จะมีโอกาสหรือเปล่า
แสดงว่า ตอนนี้มีไหมมีแบบติดต่อมีได้ข่าวมาบ้างไหมว่าจะมีอ่ะ
คือถ้าในฝั่งของละครผมก็อาจจะต้อง ให้เป็นช่องสามให้คำตอบแล้วกันครับ
อื
ใช่
ม
แต่ก็มีการร่วมงานกับไมกี้
<laughs> ครับผม
เออ
ดีใจครับผม เห็น message นี้มีคนมาบอกเหมือนกันว่าพี่ยาเขาพูดก็ดีใจครับที่พี่ยายังไม่ลืมผม
แล้วเราอยากบอกอะไรกับพี่ยาบ้างอะ
อยากจะบอกพี่ยาว่าสู้ๆครับ
แต่เราก็มีการพูดคุยกับพี่ยาตลอดเลยไหมคะ
จะพูดว่าตลอดไหมก็ไม่นะครับเพราะว่า คือ ด้วยความที่เป็นนักแสดงอ่ะ
ค่ะ
เราจะเจอกันแล้วเราจะสนิทกันใน part ของการถ่ายทำละครแล้วพอละครจบไปมันก็แบบ ค่อยๆ เขาเรียกว่าห่างก็ไม่ใช่แต่ว่าใช่ครับผมคือไม่ได้เจอกันบ่อยเท่าเมื่อก่อน
หายกัน ต่างคนต่างมีหน้าที่
ใช่ครับผมต่างคนต่างมีหน้าที่ก็อาจจะไม่ได้พูดคุยกันแบบขนาดนั้นเป็นประจำหรืออะไรอย่างนี้แต่ก็ยังมีทักทายกันผมเวลาเจอตามงานอะไรก็ทักทายพี่เขาตลอด
แล้วด้อมเราล่ะคะยังอยู่ไหมด้อมชาวด้อม
นี่ไงครับ
ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมยังเหนียวแน่น
ยังอยู่เหมือนเดิมใช่ครับผมเหมือนกัน
ก็เขาก็รอลุ้นไปพร้อมเราเหมือนกัน
ก็เชื่อว่าอย่างนั้นครับผม
อ่ะก็รอติดตามเนาะว่าจะมีซีรีส์คู่กันไหมจะมีละครคู่กันอีกไหม
ครับผมก็ต้องรอติดตามครับผม
มีด้อมบ้านคู่ก็รอได้เลยนะคะด้อมบ้านคู่อะ
อะไรนะครับ
ดอมบ้านคู่รอเลยไหมคะ
ปณิดา
<laughs> ผมอยากให้ทางช่องเป็นให้คำตอบดีกว่า
อ๋อ
ผมไม่สามารถแบบ promise อะไรได้ แต่ก็อยากจะบอกว่า พี่ยาก็เป็นพี่สาวแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีมากๆแล้วก็พี่เขาสอนอะไรผมเยอะมากๆคือ ผมจะไม่มีฉัตรเกล้าที่ทุกคนได้เห็นหรือไม่มีผมใน part งานแสดงได้ถ้าไม่มีเขาสอนด้วยเขาเป็นอีกถือว่าเป็นอีกหนึ่งครู ของผม
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะถ่ายรูปก่อน อ่ะไมกี้ต้องพี่นะ หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม อ่ะหนึ่งสอง
อ่ะพี่ขอวิดีโอนิดนึงครับ
เอาภาพนิ่งเหรอครับ
มากี้จ้ะ อ่ะกล้องต่อครับ อันนี้ต่อจ้ะ
กล้องพี่ยา อ๋อ